ไม่ถึงหรอก
เลยถ่ายต่อเนื่องเลยพี่ใส่รถปีก
ร้อยเมตร
ฮะ
ประมาณเส้นขาวเส้นเส้น
อ่าเส้นขาวนี่ผมว่าเส้นขาวนี่ยกแล้วเนี่ยเส้นนู้นนะ
ผมไม่ได้
ผมว่าเส้นนู้นเส้นนู้นไปเส้นขาว
น้ำตาเก็บไหล อย่า ว้าว
อย่านะ นิ่งเลย
เร็วมาก
ต้องไปบูมแมวหน่อย
ตัวนี้แมวขนาดนั้นจ้ะ
หนักไปเที่ยว
มันหนักเหรอ
ต้องเอาต้องต้องเอาตะกั่วเอาเอาเอาแผ่นแผ่นนั้นออกอ่ะ
อะไร
อันนี้เราทำเองเลยมั้ง
เก็บไหล
เนี่ยนั่นเลย
เอาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
จุดติด มาตอนนี้พอดีเลย จุดเริ่มต้น
จับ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 ไปเลยที่
จะลงมาให้นะเปิดไซโลนี่เปิดไซโล
ได้ได้ได้
นี่เปิดไซโลบินแล้วนะ
เสียงมาก
ลุงเปิดไซโลบินแล้ว
ไปมือแล้วไปมือแล้วเปิดเซโลบิน
คนเดียวมันเอาตัว
แต่เรือต้องต้องต้องใช้นั่นช่วยนะต้องใช้นั่นช่วยนะไม่งั้นไม่งั้นมันมันจะไม่ยอมคือพี่ต้องพี่ต้องบังคับให้มันเพื่อให้มันปลดปลดล็อกนะ ครับ
ให้ลองขับเครื่องดิมันลั่นไหมลั่นดิ
เดี๋ยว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 ลองลงลงพาร์ทเนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงพาร์ทรอบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปตัด ครับ
เอาเฮ้ยมันไหนแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยแม่งซิงมาเร็วเหมือนกันนะ
อ้าวเหี้ยเอ้ยดับอีกกำ
เสียงปีกไง ลมผ่านปีกนี่ดังเหมือนเครื่องร่อนเลย
โอ้โห
สุดยอด
ได้เครื่องร้อนไปเหี้ย
เครื่องร้อนนะ นี่ผม
อืม
ลมไม่ผ่านต้องเจาะรู
ถ่ายตอนวิ่ง
ใช้เครื่องมาด้วย
ไม่หรอกเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวลีนขึ้นไปเยอะไงแต่วิ่งขึ้นมันลึกนะพอมันสักพักมันจะลีนขึ้นบน
ตามเหรอพี่
เอง
ต้อง
ฮะ
ต้อง